วันสุดท้ายแล้วไหนๆก็ สุ่มหน่อยละกัน สุ่มไปเยอะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวลองสุ่มอีกอันสุดท้ายละ
Here we see the final, like a falling star, like a falling star. 君の手で切り裂いて終わりの日を。 Here we see the final, like a falling star, like a falling star. 君の手で切り裂いて終わりの日を。
โอเค โอเค สาม สอง หนึ่ง เซียวขาย ไหนไหนไหน เออ น่าเสียดาย เดี๋ยวเกมก็จะปิดแล้ว ขายขาย ไหนๆเกมจะปิดก็ต้องเล่นให้คุ้มหน่อย เค เค
สุ่มรัวเลยนะเนี่ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ก็ไอ้พวก ของใส่เนี่ย
สุ่มหน่อย อืม อุ้ยชุดเก่า
มีละ
สุ่ม
ก่อนหน้านี้เพิ่งสุ่มได้ไปเอง สุ่ม
อุ้ยปืนใหม่
อุ้ยปืนใหม่ ปืนใหม่ ปืนใหม่
เห็นไหมไม่ได้ของใหม่แล้ว อย่างน้อยก็ไม่ได้ของของเก่าแบบ อีกครั้งนะ ที่เป็นทอง
เออของเต็มอีกแล้ว น่าเสียดายอ่ะ แบบยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลย จะปิดแล้ว ยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลย
เอาชุด โอ้ยไม่ได้ขายทิ้งหมดเลย
โอเคขายละ
ยุง อยู่ อยู่ค่ะ
โอ้ของใหม่โอ้ ของใหม่ชุดใหม่
สุ่มอีกครั้งหน่อยก็ได้ของใหม่อีกครั้ง
หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้มันมาได้แต่ของเกลือไม่มี ได้แต่เดิมๆอ่ะ
ไม่ทำไมมันสุ่มไม่ได้อ๋อ แล้วก็เกลือ
มาสุ่มเกลือไม่เกลือช่างมันสุ่มไม่หมด
เพื่อนจะมีเยอะเหรอ
ไม่มีแล้ว ไปซื้อเอามา
อ๋อต้องใช้เพชรเหรอ
ใช่ใช่ โอเค
青空に羽がないけど舞い上がれる絶望の世界で生きてる意味は Waiting for you。 Can't wait to see the final at the end of the day, at the end of the day.
โอเค
Take me to the end, it's nothing left to lose, nothing left to lose.
ไม่มีของใหม่มาเพียบเลยลองลองเลย
夕焼けに溶けて世界虚しくなってしまうでしょう。
天哪，
日々は
变身！
街の中僕の声が聞こえるかいI just stand
โอเค เริ่มเลยแล้วกัน
天哪，出击！
ซื้อของเกลือ อืม
Let's rock！财运不错嘛，烦死了，走开！
โอ้
可恶，一点都不可怕，一点小伤完事了。可恶！
ปืนกันระยะไกลดี
财运不错嘛，烦死了，走开！烦死了，走开！财运不错嘛，一点都不可怕，爽一！财运不错嘛，烦死了，走开！一点小伤完事了，绝对会胜利的。财运不错嘛，这是在审判本小姐吗？才不会认输呢！可恶！一点小伤，我是来。
ดี อันสุดท้ายแล้วก็จะ
我可是未来最强的女武神。